เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย Yamaha NMAX 155 ABS นะครับผมปี 2019 นะคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะชุดสีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยสีเป็นสีดำด้านนะครับผมตัดด้วยดำเงาเท่ๆเลยนะฮะคุมโทนดุๆเลยนะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับรถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานนะร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะสวยๆเลยนะครับเจ้าคันนี้นะฮะระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกตินะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องข้างเดิมนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่าครับผม คันนี้สวยๆเท่ๆเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 29,000 โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่า ท่อเดิมนะฮะพร้อมกับขี่ใช้งานเลย เครื่องแน่นๆเลยนะฮะบิดติดมือสุดๆเลยนะครับเจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ 46,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย